สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้มาเจอกับคุณKruNunaในรูปแบบของการ์ตูนนะคะ และวันนี้KruNunaก็มีเพลงใหม่มาฝากเด็กๆด้วยค่ะ ไปฟังกันเลย
Head, shoulders, knees, toes. Head, shoulders, knees, toes, eyes, ears, mouth, nose. Head, shoulders, knees, toes.
แต่ก่อนที่เด็กๆจะมาฟังเพลงนะคะ เดี๋ยวKruNunaจะพาเด็กๆมารู้จักกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เกี่ยวกับอวัยวะในเพลงนี้ก่อนนะคะ
Head,
ศีรษะ
shoulders,
ไหล่
knees,
เข่า
toes,
นิ้วเท้า
eyes,
ตา
ears,
หู
mouth,
ปาก
nose.
จมูก เด็กๆก็ได้รู้จักคำศัพท์ภาษาอังกฤษของเพลงนี้ไปแล้วนะคะ งั้นเรามาร้องและทำท่าประกอบพร้อมๆกันเลย
Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. One more time. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes.
สำหรับเด็กๆคนไหนที่ร้องเพลงได้แล้ว พูดคำศัพท์ได้แล้ว อย่าลืมถ่ายเป็นคลิปวิดีโอและทำท่าทางประกอบมาให้คุณKruNunaดูด้วยนะ ส่งเข้ามาในกลุ่มเราเลยนะคะ